เขาไม่เคยทรมานเท่านี้มาก่อน ชายหนุ่มกำมือแน่นและยัดความรู้สึกลงไปยังก้นบึ้งของหัวใจ ตอนนี้ถึงจะเจ็บใจจะขาดยังไงก็จะมายกธงขาวตอนนี้ไม่ได้ ยังไงเขาก็ต้องได้หัวใจปวริศาคืนมา คุณท่านคะ ถ้าหวานอยากไปอยู่ต่างประเทศ คุณท่านจะคิดว่าหวานทิ้งคุณท่านหรือเปล่าคะ เธอนอนคิดมาคืนหนึ่งแล้ว ต่อให้เธอพยายามปฏิเสธและห้ามใจอย่างไร แต่หากเจอหน้ากันทุกวันก็ไม่มีทางที่จะทำได้สำเร็จ แต่ติดกังวลอย่างมากเรื่องของสรวิทย์ หล่อนไม่อยากจะทิ้งท่านไป จึงทำให้วิตกอยู่แบบนี้ ถึงแม้จะรู้ดีว่าพาธรไม่มีทางทิ้งบิดา แถมยังมีนางพยาบาลพิเศษคอยดูแล
ไม่หรอกลูก ลุงรู้ว่าหวานทำเพื่อลุงมาหลายครั้งแล้ว แต่หวานแน่ใจกับหัวใจตัวเองแล้วใช่ไหม
เขาบอกแล้วว่าจะยอมรับการตัดสินใจของปวริศา แม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้คงจะทำให้ลูกชายเจ็บมากก็ตาม หวานแน่ใจค่ะ หวานอยากไป หญิงสาวยืนยันเสียงหนักแน่น บางทีการห่างไกลคงทำให้เธอตัดใจได้ง่ายขึ้น และอยากจะทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับลูกน้อยเพียงเท่านั้น
งั้นลุงจะจัดการให้
สรวิทย์ว่า และการสนทนาทั้งหมดนี้ทำให้ใครบางคนที่ผ่านมาได้ยินใจระบม ก่อนจะครางถามเสียงสั่น
หวาน ไม่อยากเห็นหน้าฉันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คนถูกถามชะงักงันไปฉับพลัน ก่อนจะหมุนตัวไปเผชิญหน้า ใบหน้าเชิดขึ้นเล็กน้อย ใช่ค่ะ ไม่อยากเห็น เสียงก็ไม่อยากได้ยิน นั่นทำให้โลกทั้งใบของพาธรแทบหยุดหมุน
โอกาสของหวาน หวานคงไม่ให้ฉันอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ให้
แม้ว่าฉันจะรักหวานและยินดีที่จะพิสูจน์หรือครับหวาน
ใช่ค่ะ หวานบอกแล้วไงว่าเลิกรักคุณธรได้แล้ว
การอยู่ห่างจากฉันหวานจะมีความสุขสินะ
เสียงครั้งนี้แผ่วยิ่งกว่าครั้งไหน และหัวใจในตอนนี้แสนจะย่ำแย่ เขารู้สึกราวกับกำลังจมน้ำที่ใกล้จะขาดอากาศหายใจ ปวริสามีก้อนขนมาจุกที่คอและเหมือนว่าใจจะประท้วงหนัก ทั้งที่สมองสั่งให้ตอบออกไป แต่หล่อนกลับใช้เวลาเกือบ3 นาทีกว่าจะพูดออกมาได้ ถูกค่ะ ช่วยถอยห่างจากหวานจะได้ไหม
ถ้านั่นทำให้หวานมีความสุข
น้ำตาเม็ดร้อนของชายหนุ่มไหลลง แม้สรวิทย์อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย แต่เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนเกินกว่าที่จะยื่นมือเข้าไปได้ มันต้องให้คนทั้งสองตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้ววัดใจกันสักตั้ง ว่าห่างกันแล้วใจของคนที่เขาเลี้ยงมาจะมีความสุขได้จริงหรือ ในเมื่อก็ยังดูออกว่ารักลูกชายเขาหมดใจ คงมีความสุขมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ หล่อนตอบและยิ้มออกมาให้สมบทบาท ระหว่างที่เราไปต่างประเทศ วันไหนที่คุณทรมาหวานจะออกไปข้างนอกเอง หรือไม่ก็อยู่แต่ในห้อง
ครับ
พาธรขานรับอย่างทรมาน ส่วนปวริสาก็พาตัวเองออกมาจากตรงนั้น ร่างระหงเดินผ่านพาธรไปด้วยใบหน้าที่ปั้นให้ดูมีความสุขที่สุดทั้งที่ใจมันปวดร้าว หนึ่งอาทิตย์แล้วนับตั้งแต่วันนั้นวันที่เธอตัดสินใจเด็ดขาดแต่ไม่รู้ว่าทำไมหัวใจถึงไม่ได้เด็ดขาดตามปากบอกอยากไปอยู่ต่างประเทศและตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง5 วันแล้วด้วยซ้ำก็จะถึงกำหนดเดินทางแต่กลับไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนตอนปากเก่งพูดออกไปสักนิด เธอไม่ได้มีความสุขเลย แม้จะเสี้ยวหนึ่งก็ไม่มี หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี้พาธรยังคงมาหาบิดาสม่ำเสมอแต่ทุกครั้งที่เจอหน้ากันหล่อนจะแสร้งเป็นไม่เห็น ส่วนเขาก็จะหยุดแล้วเดินไปทางอื่นทั้งที่เป็นคนบอกเขาเองว่าไม่อยากเห็นหน้าแต่พอถูกทำแบบนี้เธอกลับรู้สึกเจ็บหนึบ วันนี้ก็เช่นกันเธอเมินเขาแล้วมายืนรับลมที่หน้าบ้านเพื่อให้ใจสงบแต่ดูเหมือนมันจะไม่สงบเลยก่อนจะต้องเร่งฝีเท้าเข้าบ้านเพราะดูท่าเหมือนฝนจะตกเป็นจังหวะเดียวกับที่พาธรสวนออกมาก่อนฝนจะเทตามลงมาอย่างหนัก
อย่าเพิ่งกลับไปเลยทอน ฝนตกหนักขนาดนี้ อันตรายเปล่า
เพราะฝนตกจนมองภายนอกไม่ชัด
ๆครับพ่อ
พาธรประเมินสถานการณ์แล้วก็มีความคิดเช่นเดียวกับบิดาแถมฟ้าก็คำรามลั่น
ค้างที่นี่ไหม
ผู้เป็นบิดาเสนอความคิดด้านคนถูกถามก็หันไปมองหน้าปวริศาก่อนแวบหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่อยากทำให้หวานลำบากใจ เดี๋ยวฝนซาผมคงกลับ
ด้านปวริศาก็ไม่ตอบใดๆก่อนจะขยับออกมาแล้วเดินขึ้นห้องไป วันรุ่งขึ้น วันนี้หญิงสาวเลือกที่จะออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าเพราะวันนี้คือวันเสาร์ซึ่งพาธรจะมาอยู่กับบิดาทั้งวันเธอจึงหนีมาเพื่อออกไปไกลๆให้ใจห่างแต่ดูเหมือนว่าใจจะไม่ได้ห่างตามที่คิดเพราะตอนนี้เธอก็ยังคิดถึงเขาพร้อมกับไม่เข้าใจว่าทำไมถึงตัดพาธรออกไปไม่ได้เสียทีต่อให้คิดว่าที่ผ่านมาเขาทั้งร้ายและเย็นชาแต่หัวใจดวงนี้มันกลับยังไปรักเขาอยู่ได้ หนักไปกันใหญ่ยามคิดถึงสิ่งที่เขาทำเพื่อขอคืนดีทั้งใจและความรู้สึกมันอ่อนยวบอย่างง่ายดายมันตอกย้ำได้ดีว่าทุกคำที่พูดกับพาธรไปหล่อนโกหกทั้งเพปวริศาแค่นยิ้มสมเพชตัวเองเวลานี้เกือบจะ1 ทุ่มตรงหล่อนยังนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้บ้านโดยรู้ว่ามีใครบางคนเฝ้าดูเธออยู่ตลอดนั่นคือทักดนัยแต่หล่อนทำเป็นไม่สนใจ ทว่าปวริศาไม่ทราบว่าไม่ใช่แค่ทักดนัยเท่านั้นที่จ้องมองอยู่ มีชายคนหนึ่งแอบมองปวริศาอยู่นานแล้วแถมยังมองด้วยสายตาที่ไม่ปกติมีความหื่นกระหายอยู่ในนั้น ยิ่งเวลาค่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งเงียบสงัดขึ้น ไม่นานความเงียบก็ได้กลืนกินไปทั่วพื้นที่โดยเหลือเวลาอีกไม่นานสวนสาธารณะจะปิด ปวริศาจึงลุกขึ้นด้วยรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วแต่เจ้าหล่อนก็เลือกที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำเสียก่อน ปวริศาก้าวเท้าอย่างเร็วขึ้นเพราะไฟบางดวงถูกดับจากโครงการประหยัดพลังงานก่อนจะหันไปมองด้านหลังเพราะรู้สึกเหมือนมีคนตามไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกไม่ปลอดภัยขึ้นมาได้ทั้งที่ก็คงจะเป็นทักดนัย พอหันไปแล้วก็ไม่พบใครและในลานสายตาก็มองไม่เห็นทักดนัยเช่นกัน หญิงสาวละความสนใจแล้วก้าวต่อ เจ้าหล่อนใช้เวลาไม่นานก็ออกจากห้องน้ำมา แต่พ้นจากห้องน้ำมาได้ไม่ถึง10 ก้าวกลับถูกขวางทำให้เดินต่อไม่ได้ และพอเงยหน้าขึ้นมองความรู้สึกไม่ปลอดภัยก็กลับมา แถมขนที่แขนยังลุกสู้ ดวงตาก่อเกิดความกลัว เพราะคนที่เข้ามาขวางไม่ใช่ทักดนัย และเธอไม่ได้รู้จัก บุรุษปริศนาที่เข้ามาขวางนั้นมีเสื้อผ้าขาดหลุดรุ่ย ผมเหมือนไม่ได้หวีไม่ได้สระมานานนับ10 วัน แต่ที่ทำให้ตกใจที่สุดก็คือมือข้างหนึ่งของชายคนนั้นคว้ามาที่ข้อมือของเธอ ปวริศาสะบัดทิ้งอย่างไวแล้ววิ่งหนี เพราะในสถานการณ์แบบนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้มาดีแน่ แต่มีหรือคนที่แอบจ้องมานานจะยินยอม มันกระโดดไปคว้าตัวปวริศาไว้ คนท้องที่วิ่งได้ไม่ถนัดเหมือนเก่าก็สะบัดอีกครั้ง โชคดีที่สำเร็จ แต่ปวริศาก็ก้าวไปได้แค่ก้าวเดียวก็ถูกจับอีก แถมครั้งนี้ยังแรงและแน่นกว่าเก่า อีกฝ่ายนอกจากจะเป็นคนจรจัดแล้ว ชายคนนี้ยังเสพยาเสพติดจนทำให้สติหลอน หญิงสาวดิ้นรนและเปิดปากเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ แต่คนชั่วก็รู้ทันจึงยกมือขึ้นตบใบหน้าของปวริศา มันทำให้หญิงสาวถึงกลับเซล้มไปกองกับพื้น โชคดีที่เป็นพื้นหญ้า แต่มันก็สร้างความเจ็บได้ หญิงสาวคลานหนี น้ำตาร่วง ความกลัวทำให้แทบขาดสติ ปวริศาห่วงลูก แต่สุดท้ายก็ถูกกระชากข้อเท้าพร้อมกับถูกข่มขู่
ถ้ามึงร้องให้คนช่วยอีก กูจะฆ่ามึงกับลูก
ถึงจะถูกขู่ปวริศาก็ยังไม่ยอม ช่วยด้วยค่ะ ช่วย ใบหน้าคนร้ายเริ่มมีสีเลือดจากความโกรธและง้างมือขึ้นมาจะตบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มือกลับถูกดึงค้างกลางอากาศ
ถ้ามึงทำเมียกูอีก มึงตายคาตีนกูแน่
พาทรบอกน้ำเสียงกระด้างไม่ต่างจากใบหน้า ก่อนหน้านี้ทักดนัยมีเรื่องด่วนและโทรไปแจ้งรายงานกับเขา เขาจึงมาที่นี่แทน เรื่องด่วนที่ว่าก็คือญาติผู้ใหญ่ของทักดนัยเสีย หลังจากเขาพูดแสดงความเสียใจกับทักดนัยเสร็จ หันกลับมาก็ไม่เจอปวริศาแล้ว ทำให้ต้องวิ่งวุ่นตามหา จนได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ชายคนนั้นไม่ได้เกรงกลัวพาทรเพราะด้วยฤทธิ์ยาเสพติดทำให้ฮึกเหิมจึงสู้กลับ แต่มันไม่ได้โง่ที่จะสู้ด้วยมือเปล่า อีกฝ่ายชักมีดแหลมออกมาจากเอว ส่วนพาทรก็ต้องหัวเสีย เพราะเขาเก็บปืนเข้าตู้เซฟไปแล้ว เพราะไม่คิดว่าจะมีอันตรายแบบนี้ พาทรกระโดดถอยห่างอย่างรวดเร็ว ขณะที่คนร้ายไม่รอช้าพุ่งเข้าหาหวังจะแทงคนที่มาขัดโดยไว แต่พาทรก็กระโดดหลบอีกครั้งอย่างมีสติ เขารู้ว่าเขาควรห่วงใครมากที่สุด
หวานหนี หนีไป
ถึงตัวเองจะฝึกการต่อสู้มาบ้าง แต่ส่วนใหญ่เขาใช้ปืน ไม่ว่ายังไงก็ต้องป้องกันให้ปวริศาปลอดภัยไว้ก่อน ทว่าพอคิดจะกระโจนตัวไปหาหญิงสาวคนร้ายมันก็กระโดดมาขวางไว้ ดวงตาของร่างบางเป็นประกายเมื่อเห็นพาทรแต่ชั่วประเดี๋ยวเดียวก็ตระหนกเมื่อเห็นมีดในมือคนร้าย คนร้ายหอบถี่อย่างแรงด้วยความโมโหที่พาทรกระโดดหลบได้ทัน
หวานหนีไปสิ
พาทรย้ำซ้ำเพราะดูเหมือนปวริศาจะตั้งสติไม่ได้เพราะถูกบอกซ้ำอีกครั้งปวริศาก็หมายจะลุกขึ้นแต่จากความเจ็บเมื่อสักครู่ก็ทำให้รู้สึกเจ็บแปลบและลุกไม่ได้ พาทรนึกโกรธตัวเองที่ไม่ได้ให้ลูกน้องตามมาเหมือนทุกครั้งไม่พอโทรศัพท์มือถือยังลืมไว้บนรถ
กูจะเอาอีกผู้หญิงคนนี้ ถ้าไม่อยากตายก็ไปซะ
คนเมายาเริ่มกร่างและขู่ฟ่อไม่พอยังถือมีดส่ายไปส่ายมา
ถ้ามึงทำเมียกูมึงไม่ตายดีแน่
พาทรสวนไปฉับไวและเขาไม่ได้ขู่คืนมันมาแตะต้องภรรยาอีกเขาจะฆ่ามัน
มึงจะต้องตาย
มันบอกก่อนพุ่งตัวเข้ามาหวังจะแทงพาทรอีกครั้ง
ลุกให้ขึ้นหวาน แล้วหนีไปซะ
เขาไม่ได้คิดจะให้ปวริศาไปตามคนมาแล้วหวนมาช่วยเพราะยังไงก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะชนะหรือไม่หากไม่ชนะคงเป็นการดีที่จะไม่ให้ปวริศาย้อนกลับมา
ไม่มีทางที่กูจะให้มันหนี
มันบอกแล้วเปลี่ยนความสนใจไปหาปวริศาแทนคนคลั่งยากระโจนไปหวังคว้าข้อมือคนที่จะหนีไว้แต่พาทรก็ดึงแขนข้างหนึ่งของคนร้ายคราวนี้คนร้ายกลับไม่ได้มีทีท่าโกรธมันยิ้มเพราะไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยชายคนนี้ก็กระโดดมาใกล้เองมันจึงพลิกตัวกลับมาแล้วแทงมีดไปหาตัวของพาทรแต่ชายหนุ่มก็รู้ทันจึงทำทุกอย่างที่ไม่ให้โดนตัวแต่สุดท้ายเขาก็ต้องตัดสินใจแย่งมีดจนในที่สุดก็ต้องยอมเจ็บตัวด้วยการคว้ามีดด้วยมือเปล่าทำให้ถูกบาดเลือดสีแดงฉานไหลทะลักด้วยความคนร้ายตัวใหญ่กว่าจึงมีพลังมากทำให้การยื้อแย่งอาวุธในครั้งนี้พาทรมีแววแพ้ ปวริศาสูดลมหายใจแล้วลุกขึ้นได้หญิงสาวพยายามที่จะก้าวเดินแต่หล่อนไม่ได้หนี ปวริศาไปคว้าก้อนหินขึ้นมาหมายจะเอาไปตีหัวคนร้ายที่กำลังยื้อยุดอาวุธกับพาทร ด้านคนร้ายกำลังให้ความสนใจกับศัตรูตรงหน้าเท่านั้นทำให้ละสายตาไปจากหญิงสาว ปวริศาก้าวเข้าไปด้วยความรวดเร็วแล้วฟาดก้อนหินใส่ศีรษะคนร้ายแต่ก้อนหินอาจจะเล็กไปและความเจ็บทำให้เธอใช้แรงได้ไม่มากคนร้ายจึงเพียงร้องลั่นไม่ได้หมดสติก่อนจะหันมามองปวริศาด้วยตาวาวอย่างต้องการจะฆ่า
หวานฉันบอกให้หนีไป
พาทรต้องตะคอกบอกและยังยื้อกับคนร้ายไว้เพื่อให้มันไม่สามารถไปทำร้ายปวริศาได้แต่ไงเจ้าหล่อนกลับเอาตัวมาเสี่ยงที่สำคัญเขาก็ใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว หวานไม่ทิ้งคุณ
ไม่ต้องมาห่วงฉัน ไปซะไปสิบอกให้ไปไง
ส่วนปวริศาพอรู้ว่าแผนที่ตีหัวไม่สำเร็จคราวนี้เจ้าหล่อนจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือซึ่งทำให้คนร้ายยิ่งโกรธและเสียสติ คนเมายาออกแรงกว่าเก่าจนพาทรไม่อาจจะทนได้อีกมือก็มีแต่เลือดคนร้ายพยายามจัดการพาทรแต่เมื่อเห็นว่าปวริศาร้องตะโกนขอความช่วยเหลือมันจึงต้องเปลี่ยนความคิดถึงจะไม่อาจจะยื้อมีดจากคนร้ายต่อได้ก็ใช่ว่าพาทรจะยอมคนที่หมายจะพุ่งเข้าไปจัดการปวริศากลับถูกพาทรกระโดดเข้าไปรวบตัวคนทั้งสองล้มไปที่พื้นแต่คนร้ายก็ไวกว่าสามารถพลิกตัวมาคร่อมพาทรไว้ได้พร้อมยกมีดขึ้นสูงหมายจะแทงให้ตาย พาทรก็ต้องจับมีดนั้นอีกครั้งแล้วต่อต้านสุดแรงเลือดจึงยิ่งไหลทะลัก
หวานฉันบอกให้ไป ขอร้องไปสิ ห่วงลูกไม่ต้องมาห่วงฉัน
ปวริสายังยืนที่เดิมพร้อมกับร้องตะโกนทว่าสวนสาธารณะแห่งนี้นั้นกว้างมากเขาก็ไม่รู้ว่ายังมีคนหลงเหลือในเวลานี้หรือไม่และผู้ดูแลสวนจะผ่านมาตรวจตราแถวนี้หรือเปล่า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย หญิงสาวทั้งตะโกนทั้งร้องไห้ด้วยความกลัวคนร้ายพยายามจะใช้มีดแทงพาทรให้สำเร็จโดยออกแรงมากขึ้นจนตอนนี้เหลืออีกไม่ถึงคืบก็ใกล้จะสามารถแทงถึงท้องพาทร มือที่มีแต่เลือดก็อ่อนแรงไปทุกขณะชายหนุ่มกัดฟันแน่นพร้อมกับน้ำตาที่เกือบจะไหลเพราะโมโหกลัวว่าตัวเองจะปกป้องปวริสาเอาไว้ไม่ได้ แต่ถือว่าสวรรค์เข้าข้างปวริสาแล้วเสียงร้องของหล่อนทำให้ผู้ดูแลสวนสาธารณะได้ยินและจ้ำเท้ามาตามเสียงอย่างไวก่อนจะตะโกนเสียงดัง
ไอ้เม่ง
เพียงเห็นจากด้านหลังคนดูแลสวนก็จำได้เพราะมิ่งซึ่งไม่รู้ชื่อจริงคนนี้คือคนที่เจ้าหน้าที่ของสวนบอกให้เฝ้าระวังวันนี้ก็เห็นว่ามิ่งมาป้วนเปี้ยนที่นี่จึงคอยจับตาดูแต่สักพักก็หายไปจึงคิดว่าไปแล้วแต่ที่ไหนได้มาก่อเหตุทำร้ายคนแบบนี้ เจ้าหน้าที่คนนี้รีบวิ่งตรงมาหวังเข้าไปช่วยด้านมิ่งก็ดวงตาสั่นระริกเพราะเห็นแววความพ่ายแพ้ของตัวเองชายหนึ่งคนคงไม่อาจจะสู้แรงชายสองคนได้มิ่งจึงกระโดดออกจากตัวของพาทรแล้วหนี แต่พิภพคนดูแลสวนไวกว่าและไม่ยอมให้มิ่งหนีไปได้จึงกระโดดไปรวบตัวมิ่งไว้และใช้ไม้กระบอกเหล็กที่พกติดตัวไว้ตลอดฟาดใส่มืออีกฝ่ายเพราะต้องการให้มีดนั้นหลุดออกจากมือของคนร้าย ส่วนพาทรก็รวบรวมแรงแล้วไปช่วยด้วยอีกแรงความแข็งของไม้กระบอกเหล็กรวมถึงความแรงที่พี่ภพใส่ทำให้มิ่งร้องลั่นและปล่อยมีดในที่สุดมันพยายามจะหนีแต่พาทรที่ดักหน้าส่วนพิภพดักหลังก็ทำให้มิ่งหมดทางสู้แถมยังตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ดูแลสวนที่พิภพโทรไปขอความช่วยเหลืออีก สุดท้ายมิ่งก็หมดหนทางสู้แต่มันก็ยังไม่ยอมหวังจะพุ่งชนพาทรเพื่อฝ่าวงล้อมออกไปทำให้พาทรล้มไปกองกับพื้นแต่ตัวของมิ่งก็ล้มไปด้วยเพราะพาทรคว้าชายเสื้อและดึงให้ล้มตาม เจ้าหน้าที่และพิภพต่างพุ่งไปชาร์จตัวคนร้ายซึ่งสามคนอย่างไรก็เป็นต่อสุดท้ายก็สามารถจับกุมมิ่งได้สำเร็จแม้จะทุลักทุเล แรงที่ล้มลงไปนั้นเจ็บจนจุกแต่ชายหนุ่มก็พยายามลุกขึ้นเพื่อไปหาปวริสา หญิงสาวรีบเข้าไปดูพาทรน้ำตาแห่งความกลัวไหลพรากลงมาไม่หยุด คุณทร
ไม่ต้องร้อง ปลอดภัยแล้ว
เขาปลอบถึงแม้ว่าจะเป็นคนปลอบด้วยคำพูดไม่เก่งแต่ขอแสดงด้วยการกระทำชายหนุ่มดึงปวริสาไปกอดแนบอกไว้แน่น
ปลอดภัยกันไหมครับ
พิภพเร่งเข้ามาสอบถาม
บาดเจ็บนิดหน่อยครับ
พาทรว่าแม้จะบอกว่านิดหน่อยก็ไม่เชิงเสียทีเดียวเพราะตอนนี้เลือดที่มือยังไม่หยุดไหลแต่เขาไม่อยากทำให้ปวริสาเป็นห่วง
แต่ภรรยาผม เธอเจ็บครับ
เขาห่วงปวริสามากกว่าก่อนผละกายห่างมามองอย่างสำรวจ หวานไม่เป็นไร คุณทรต่างหากที่เป็นช่วยพาเขาไปโรงพยาบาลทีนะคะ
หวานต้องไปกับฉันด้วย ไปตรวจให้ละเอียด
หญิงสาวพยักหน้ารับเธอก็ห่วงลูกในท้องเช่นกัน ไม่นานทั้งสองคนก็ขึ้นรถของสวนสาธารณะเพื่อไปโรงพยาบาล โดยพี่ภพได้ปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นแล้วเพราะถูกอบรมมาบ้าง ปวริศายังห้ามน้ำตาไว้ไม่ได้พร้อมกับเม้มปาก หัวใจเจียนจะบ้าด้วยความอึดอัด ขณะมองตาเขายังหาคำตอบ
อยากให้ฉันขยับห่างหวานอีกนิดไหม
แม้ว่าไม่ได้คิดอยากจะอยู่ไกล แม้ห่างเพียงคืบเดียวพาธรก็ไม่ต้องการ แต่เขาก็ไม่อยากทำให้ปวริศาอึดอัด ปวริศาเงียบ พาธรจึงตัดสินใจจะขยับออกห่าง ทว่ามือเล็กก็มาคว้าไว้แล้วส่ายหน้า เพราะการอยู่ห่างเขาไม่ได้ทำให้ใจเธอสงบลงได้ มันมีแต่ความทุกข์และทรมาน ทำไมยังช่วยหวาน ทั้งที่หวานก็บอกแล้วว่าไม่ได้รักคุณธรแล้ว
ต่อให้เธอไม่รักฉันก็ไม่มีวันปล่อยให้ใครมาทำร้ายเธอได้
ยังจะช่วย ทั้งที่หวานไม่ได้รักแล้วน่ะเหรอคะ ไม่กลัวตายหรือไงคะ แค่พูดคำว่าตายอกเธอก็สั่นราวกับเกิดแผ่นดินไหวขึ้น
ต่อให้ต้องตาย ก็ต้องทำให้เธอปลอดภัยให้ได้
ชายหนุ่มว่าอย่างหนักแน่น เพราะต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตแต่ปกป้องปวริศาพร้อมลูกได้เขาก็ยอมสละชีวิต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ